เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะ อยู่ผมนายเลเทสยี่สิบแปดเช่นเคย สรุปวันนี้เรามารีวิวเซิร์ฟเวอร์แสบซ่าหรือแซบซ่าไม่รู้ ไปครั้งนี้ก็ไม่เปิด เกิดมานี่ก็มีสามสิบบาท ไม่รู้โดดลงไปนะครับผม อ๋อลืมบอกไปนะครับ เซิร์ฟเวอร์นี้นะเป็นเซิร์ฟเวอร์แนว อ่า เซิร์ฟเวอร์ทำ quest มีนู่นมีนี่นั่นประกอบกันไป วนๆกันไปนะผมก็ อ่า เป็นเวอร์ชันหนึ่งจุดเจ็ดจุดสองเท่านั้นนะ มีทอล์กทอล์กหนึ่งเจ็ดเก้าหกหกแปดสี่สาม หนึ่งเจ็ดเก้าหกหกแปดสี่สาม ก็จำเอาไว้ เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับ เป็นผู้สนับสนุนใจดีอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่ อ่า คลิปละสี่ร้อยนี่เขาไม่เอานะ เขาให้ห้าร้อยเลย อือตอนนี้คนค่อนข้างเยอะนะครับ ของจริงเลย แอดเรดเจ้าของเซิร์ฟนะ ว้าว แอดจิม แอดเควิน ว่ะ Garena ก็ด้านบนนะครับ มี Facebook ด้วยนะครับผม อ่า อันนี้เป็นอะไรเนี่ย เป็น พี เอส ครับ คำสั่ง Protect นะครับ เซิร์ฟนี้ผมชอบที่มีระบบ เป็นระบบ อ่า สัตว์เลี้ยงนี่แหละ Pet Name เรียกสัตว์ พี เอส เอ เก็บสัตว์ อ๋อ เก็บฟรีหรือเปล่า วิธีจับสัตว์ใช้เชือกตีสัตว์จนตาย อยากได้มังกรนี่ไม่ตีกัน อ่า มีระบบแต่งงานด้วยนะครับผม แมรี่ ชื่อขอแต่งงาน แมรี่ใครดี แมรี่ สุ่มมาเลยแล้วกัน บุบ ค่า request send นะ แมรี่ accept แมรี่ เดนี่ คือแบบปฏิเสธนะครับ แมรี่ set home เซตบ้านคู่รัก อะไรประมาณนี้ ไปบ้านคู่รัก แมรี่ home แบบเป็นเรือนหออะไรอย่างนี้นะครับ แมรี่ ที พี แมรี่ แชท แมรี่ ดีวอย ป่าวะ ดีเวิร์ด ดีอะไรสักอย่างนะ การหย่า นะครับผม วี ไอ พี ห้าสิบทู สิบห้าวัน เก้าสิบวัน ร้อยห้าสิบถาวร คำสั่ง ไฟล์ god เอ เอฟ เค เอช วี พี ร้อยห้าสิบสามสิบวัน สามร้อยทูถาวรนะครับ คำสั่ง ที พี back ทำได้เหมือน วี ไอ พี ก็คือมีไฟล์ god เอ เอฟ เค ทับ ที พี แล้วก็ back ด้วยนะครับ แล้วตายก็กลับไปได้นะเวลาโดนฆ่าอะไรอย่างนี้ อ่า เรามาดูทางด้านกฎกันบ้างนะครับผม ก็หนึ่งห้ามขอ โอ พี หรือต่างๆ ห้ามเกรียนบ้านคนในเซิร์ฟ ห้ามโปรโมทเซิร์ฟอื่นโทษ โทษแบน ผมก็โปรโมทครับ โปรโมทเซิร์ฟนี้ <laughs> ห้ามกวนแอดมินเวลาแอดทำงาน ห้ามแอดมินขึ้นนะครับ ห้ามขอของแอดจากแอดมิน ห้ามตัดข้อความหรือพิมพ์คำหยาบคาย ห้ามด่าเซิร์ฟและแอดมิน ห้ามขายของ True อ๋อ ห้ามสร้างบ้านลอยฟ้า ห้ามขายของที่เติมเช่นดาบบวกร้อย ห้ามมีเกมหนึ่งยกเว้นแอดมินสตาฟ ของที่เติมเช่นดาบบวกร้อยใช้ได้คนเดียวเท่านั้น คนที่มีของเติมแต่ไม่ได้เติมโดนยึด สตาฟห้ามเสกจากไอเทมมอล อ๋อก็มีกฎสำหรับ staff ด้วยนะครับ แต่เงิน โอ้โหแสนนึงเลยนะ แสนสามสิบบาทโอ้ยังรวยครับ protect อีกหนึ่งก้อนบาท เป็นสิบเอ็ดคูณสิบเอ็ดนะ บอร์ด Event มันก็ยังไม่มีกิจกรรมนะครับรอแอดมิน แต่ว่าจะมีแอดมินสนใจแน่นอนใส่ใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแนะนำ ซอมบี้บอย เยสขี่ไก่ กาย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 คือสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็ไม่มีใครสามารถตีได้ ถังขยะอ่า ก็เป็นเซิร์ฟเซิร์ฟเวอร์ที่น่าสนใจนะครับแล้วก็มีคนเล่นค่อนข้างเยอะด้วย สรุปเอามากันนะครับของฟรีตามธรรมเนียมครับ อ่า สรุป โอเค item mall open item mall open ดูกัน เงินในเกม เก้าแสน ดอลลาร์ ห้าแสน ดอลลาร์ ปีกบวกสามร้อย เอส วี ไอ พี ดาบบวกยี่สิบห้า ดาบบวกสี่ห้าดาบบวกร้อยดาบธนูบวกยี่สิบห้าธนูบวกสี่ห้าธนูบวกร้อย ปีกบวกร้อย ก็มีเป็นบงเป็นปีกอะไรก็ว่านไปนะครับ เกาะบวกร้อย อึดน่าดูนะเนี่ย หอ ขึ้นมาด้านบนนะครับ ไปทางไหนต่อโอ้โหแบบ มันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะแต่ก็พอสมควรนะครับ หาเป็น quest นัด เอิ่มช่างมันดีกว่าแล้วถ้ามาดู quest กันบ้าง quest แรกอะไรเนี่ย ไม้นอกโลก ขวานนอกโลก ขวานแกร็กกี้ก็นอกโลกเหมือนกัน เอ่อ อะไรลูกธนูศักดิ์สิทธิ์ ธนูศักดิ์สิทธิ์ ธนูศักดิ์สิทธิ์เวอร์สองอ๋อมีวัวทรงวัวสอง เหล็กปลอม เพชรปลอม ที่ขุดได้ในตำนาน เหล็กปลอม ที่ขุดเพชรที่ขุดแร่ที่ขุดแร่ในตำนาน ดูไปแล้วนี่หว่า กระดูกอะไรกระดูกเทพเจ้า ดาบของเทพเจ้าของเทพเจ้าเทพเจ้าหมดเลยครับ เกียรติมินลิสเงิน ก็ใครที่สนใจก็มาดูเราเองอ๋อยังไม่บอกไม่บอกเข้ามาดูกันนะ มีปีกเห็ดเนี่ยปีกเห็ดอยู่นี่อ๋อ นะ อันนี้ก็จะเป็นอ่าเป็นยังไงอ่ะมันว่า quest แบบโคตรแรของแรแรโคตรโคตรนะครับผม นะก็แล้วแต่มินนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นลานประมูลนะฮะก็จะมีประมูลกันใน Garena ด้วยนะก็อย่าลืมเข้ามาแอดมินอาจจะเอาของแบบของดีมาประมูลแบบอาจจะได้ราคาถูกกว่าเดิมหรือแพงกว่าเดิมก็แล้วแต่ศรัทธานะครับ เงินที่เรารวยจริงว่ะ แสนหนึ่ง แอด Garena กูปี้ไอสกูปี้ดูหนึ่งห้าสอง หาแฟนขอให้สวยไม่ขอของผมรับเลยขอหญิง ไม่สวยก็ได้มีน้ำผมก็รับเมียผู้ชายขอให้โชคดี อะไรวะเนี่ย อ๋อเดี๋ยววันที่ยี่สิบหกกันยายนนะครับคือซึ่งเป็นวันพรุ่งนี้ผมอ่านวันที่ยี่สิบห้านะครับผม นะก็จะมีกิจกรรมนะครับผม มันก็มีแจกเพราะว่าเราก็ซื้อได้นะครับ ซื้อได้อันนี้เลยวะมันแจกตั้งแสนหนึ่งโอ้โหสบายครับ ไม่ต้องโกงไม่ต้องเกรียนกันแน่นอน ที่มอเพนอ่าวิธีการเติมก็ตามนี้ ไอเทมมอรีฟิล สี่หลักอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า หนึ่งสองสาม ไม่รู้ว่าสี่หลักยังไม่รู้อะแต่ว่าต้องรอนะครับรอห้านาที ถ้ามันได้ก็จะขึ้นมาได้ถ้าเกิดไม่ได้ขึ้นมาไม่ได้นะครับ เบ็ดฟรี ฟรีดิ ฟรี ทำไมมันไม่ฟรีให้วะ เยมีปีกด้วย โอเคเราพามาดูทางด้านวาร์ปกันบ้าง โฮมโซนนี่ผมจะยังไม่พาไปนะเพราะว่าเป็นการมาโปรโมทเท่านั้น นะครับผม พี วี พี ไว้ก่อนแล้วกัน ไปดูเนี่ย monster ชั้นล่างมีอะไรวะ ก็ไม่มีนะครับ อันว่าข้างบนแล้วกัน มา แหลกแหลกหน่อยนะครับมอนเยอะ มอนเยอะก็เงี้ย แล้วค่าซอมบี้มันได้เงินปะวะ คิวไม่หมดละ แดกก่อนแล้วกัน ลูกน้องผู้อ่อนหัดมากมีวงเล็บด้วย คือก็เป็นประมาณนี้ก็แล้วกันนะมันก็แหลกเออ ไม่ว่ากับตาก่อนแล้วกัน ที่ผมเจอของฟรีอยู่เจอของฟรีก่อนผมมีอาหาร ต้องมีดิหิว เซิร์ฟนี้ อ๋อนี่มันมีแจกตรงนี้โง่เองครับ ก็เป็นเซิร์ฟอะไรที่น่าสนใจนะเป็นเซิร์ฟเซิร์ฟเวอร์น่าสนใจมากนะครับผมส่วนตัวผมผมชอบนะ เออแม่งคนเยอะด้วยอะไรด้วยเออนั่นแหละ ชอบตรงนี้ โอเคนะครับ อี พี ฟรีอ่า อี พี ฟรีอยู่นี่นะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว เชิญ ปราม เออเออไปดู พี วี พี ดีกว่า พี วี พี เขาจะอลังการหรือไม่ ผมโซนสองอันนี้ก็ไม่ค่อยน่าสนใจแหละนะครับผม สอบ This gate does not seem to lead anyway ไม่ก็ไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรเอาไว้ก่อนแล้วกัน แม่ง ฟองแอด มีไอรอนแมนด้วย เมียแคทก็ยังมาเว้ย ดาบปีกสโนว์บวกที่ห้าราคาห้าสิบทู ดาบปีกสโนว์บวกสี่ห้าเก้าสิบทู คือราคาของก็ไม่ได้แพงมากนะผมก็ ประมาณนี้นะ เออ ครับ บอร์ด Event ก็ไม่มีอะไร นี่ก็จุด เอ เอฟ เค นะครับ basic basic ของเซิร์ฟเวอร์อยู่แล้วนะ ผมไม่พันสองเลยเหรอวะ โคตรเจ๋งอะ ลงมามีอะไรบ้างเนี่ย บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ วงเล็บหรือเปล่า <laughs> ประมูลของ ตอนแรกมองมอง มองว่าแบบนี้นึกว่าโบสถ์ ผมมีโบสถ์แต่งงานอะไรด้วย เยสเดียวเลย ว้าไปไหนเนี่ย เฮ้ยชอบเว้ย เย้ ความจริงเราไม่ต้องหาเงินก็ได้นะ แสนหนึ่งนี่ไม่ต้องทำอะไรกินแล้วเนี่ย อันนี้ก็สำหรับผู้ที่แบบ ที่เขาแบบ ไว้หากินอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบประมาณว่าอย่างเงี้ย ผู้ที่แบบซื้อโปรเทคไปทำฟาร์มทำอะไรเยอะๆอย่างเงี้ย เออเลี้ยงทรงเลี้ยงสัตว์เอามาขายนี่ได้ นะครับผม รวยรับรองว่ารวยแน่นอน หลายครั้งด้วยกัน โอ้โห ผมว่าผมมาสิงเซิร์ฟนี้หน่อยแล้วกัน ของนี่ถูกใช้ได้ สร้างบงสร้างบ้าน มันแน่นอน นะครับผมสำหรับ ท่าน สิ่งไหมครับท่านไหนนะที่ชอบเล่นเซิร์ฟเซิร์ฟเวอร์อะไรประมาณนี้อยู่แล้ว ก็มีคงมี quest ได้ทำเล็กน้อย ถึงปานกลางไม่มากก็น้อยนะ แล้วก็จะมีสังคมใหม่ๆก็มาลองเซิร์ฟ Zapzaa ได้นะผมก็เวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง ผมทิ้งข้อมูลไว้ด้านล่าง ก็สำหรับนี้ไม่มีแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวีดัสสวัสดีโจโจอย่าลืมมาเล่นกันครับ เจอผมก็ทักกันด้วย ไม่ยิงครับไม่ยิงหรือเปล่าไปละ